คลิป ทดสอบ การใช้งาน พานท้าย ซี แซด สี่ห้าสอง นะครับที่จะ ส่งไปให้คุณณรงค์นะครับ ซี แซด สี่ห้าสอง แซด เค เอ็ม กับชุดยิง ซี แซด มอด สอง อี ใช้กันได้เลยนะครับที่ตัวทดสอบเนี่ยผมจะใช้ ใช้ ซี แซด สี่ห้าสอง สอง อี ตัวนี้ ตัวนี้กันฝุ่นนะครับมันก็จะ จะบิดเบียดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเอา เอาโก่งไกเนี่ย ดันลงก็ได้นะครับ ใส่น็อตตัวหน้าก่อน น็อตที่ผม ให้ไปนี่ก็คือจะแถมจะแถมไปนะครับ มันเป็นน็อตสแตนเลส เอาแค่เอาแค่ลงสนิทนะครับ แล้วก็ค่อยมาดันโก่งไกตัวหลัง ให้เข้าที่ อันนี้แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับเป็นสแตนเลส อยู่ทะเลอยู่ใกล้น้ำเค็มเนี่ยเหมาะเลยนะครับ นะครับ มันจะติดสีแล้วก็เอาวางเกยไว้เอา โก่งไกตัวเนี้ย ดันลงไปเลยนะครับ สนิทกันเลย ชุดเดียวกันนะครับ สี่ห้าสอง มอด สอง อี ตัวเดียวกัน ทำ bedding ให้สามจุดนะครับ ลำกล้อง ไม่เอียงซ้ายเอียงขวาตัวนี้เป็นเป็นลำลอยแล้วนะครับเวลาถอดเข้าออกเปลี่ยนเปลี่ยน ชุดยิงหรือว่าเปลี่ยนพันท้ายใหม่ ถ้าลำกล้องตรงนี้ไม่เบียดทุกอย่างก็คือแทบจะไม่ต้อง ไม่ต้องตั้งศูนย์เล็งใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ก็แถมไปนะครับเป็นน็อต เป็นน็อตสแตนเลส แต่ว่าใช้ประแจ ประแจหกเหลี่ยมนะครับ ก็หมุนเข้าง่ายๆอย่างนี้เลย เบียดแล้วก็ลงไปตรงๆเลยนะครับไม่มีเอียงซ้ายเอียงขวา น่าจะเป็น ช่างคนเดียวนะครับ ตามที่สังเกตงานของ ของช่างเจ้าอื่นก็คือ จะทำเป็นวงรี เผื่อ แต่งานผมอ่ะ ผมจะไม่ทำเป็นวงรีเผื่อเลยนะครับ น็อตหกมิลทำ รูตอพิลล่ากว้างอยู่แค่เจ็ดมิลก็คือเผื่อแค่ข้างละ ศูนย์จุดห้า ลงไปบิดเบียดเลยนะครับ ไล่ตัวหน้าตัวหลัง ลงไปสลับกันนะครับแล้วก็ค่อยมาขันแน่น โอเค นะครับลงตัวนะครับไม่เบียดซ้ายเบียดขวา เป็นเป็นเป็นลำกล้องลอยคล้ายๆกับสี่ห้าเจ็ดแล้วนะครับ ถ้าเวลามันจะเบียดหรือว่ามันจะมาค้ำตรงเนี้ย มันเป็นข้อดีตรงที่ว่าเวลาเรา เราไปวางใส่กิ่งไม้ กล้องเราอยู่ตรงนี้มันจะไม่เพี้ยนนะครับ เป็นทฤษฎีของ ซี แซด สี่ห้าเจ็ด แล้วก็ปืนพวกไรเฟิลลำกล้องลอย อ่า ไม่มีกระสุนนะครับ โอเค ง่ายๆนะครับ safe smooth smooth magazine magazine บรรจุกระสุนนะครับ เอาช้าๆ ทำแรงไม่ได้มันจะปลิวไกลนี่สลับกันนะครับ สลับกันมี มีลูกหัวรู มีลูกหัวรูหัวตันสลับกัน ไม่ติดนะครับมีลูกหัวรู ทดสอบให้ดูอีกแม็กหนึ่งนะครับ เข้าง่ายออกง่ายนะครับ ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการ ทำงานของระบบเลยนะครับเป็นพันท้าย ไม้พยุงนะครับลงตัวมาก มีติดนิดนึงก็คือ บาบาฝั่งนี้จะเสมอแต่ว่าฝั่งนี้มันจะเกินขึ้นมาประมาณ นิดๆนะครับ แต่ก็ไม่ไม่ไม่แต่งเพิ่มแล้วนะครับ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ข้อเสียของ พันท้ายทุกอย่างลงตัวสวยงาม ยกเว้นตำหนิที่แจ้งให้ดู ทีแรกก็คือตรงนี้มันเป็น มันเป็นรอย รอยบาก โอเค อ่าพร้อมเดินทางวันนี้นะครับหลังจากที่ ฝนแกล้งมาหลายวัน วันนี้ก็ครึ้มทั้งวันวันนี้ถ้าถ้าเราทำสีวันนี้ก็ทำไม่ได้นะครับมีเมื่อวานทำได้แค่วันเดียว โทษดินฟ้าอากาศ <laughs> เรียบร้อยครับ